โท่ยเธอเป็นคนที่นั่งข้างๆผมงั้นสินะกำลังวางแผนอะไรอยู่
ไม่ได้วางแผนอะไรซะหน่อย เมื่อไม่นานมานี้ยามาดาซาตานคงที่เป็นจูดิเบียลเพิ่งย้ายเข้ามาใหม่
ไม่ใช่ยามดาแต่เป็นซาตานต่างหาก
ด่านของคิดชัดสิไฟมีเรื่องให้ปวดหัวเพิ่มขึ้นแล้วสินะ
เอาละงั้นให้จับคู่กับคนข้างๆแล้วก็ฝึกสนทนาภาษาอังกฤษกันนะ
อ้าวแย่ชะมัด
ฮึมทุ่มพลังทุกอย่างที่เธอมีเข้ามาเลยโท่ย
คิดว่าจะสู้กันหรือไงงั้นรีบพูดให้เสร็จๆไปแล้วกันนะ Hello how are you
Dracastrophe
ไม่ไหวแฮะไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลย Nice to meet you
Count Infinity
นี่นายกำลังพูดอะไรวะเนี่ย
นี่ยามาดาตั้งใจหน่อยเซ่ทราบครับ
จะเริ่มต่อแล้วนะ How are you ซาตาน
พูดภาษาอะไรของเธอเนี่ย
ก็อังกฤษไง
ฉันเกาะไว้แล้วว่าเธอจะต้องเป็นเอเจนต์ขององค์กรเนี่ย
อาจารย์คะทำอะไรกับยามาดาคุณไม่ได้เลยเหรอ
ถึงจะเป็นอาจารย์อาจารย์ก็ทำอะไรไม่ได้หรอก
เอาจริงดิ
เย้ย
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มีผึ้งเข้ามาในห้องแล้วล่ะ
ว้าจะเป็นอะไรไหมนะ
นั่นมันอาวุธสงครามของดาร์คเบรมที่มีชื่อว่า Insect Nightmare นี่นะ
ไม่หรอกมันก็แค่พึ่งธรรมดา
อย่ามาแก้ทำเป็นไม่รู้เลยโท่ยเธอเป็นคนที่เรียกมางั้นสินะ
ไม่ได้เรียกเว้ย
นี่นี่คือวิธีการของพวกสมาคมรับดักเบมสินะ
แล้วที่ฉันไปเป็นคนของสมาคมลับดาร์กเบมตั้งแต่เมื่อไหร่
เอาเราทุกคนหมอบลงซะตรงนี้ผมจะจัดการเอง
โอ้จะทำอะไรกันเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว นานมากแล้วสินะที่ไม่ได้ปลดปล่อยพลังที่ถูกผนึกไว้แบบนี้นะช่วงเป็นช่วงเวลาที่น่าคิดถึงจริงๆช่วงเวลาที่ถูกเรียกว่า Dark Nightmare แผลที่ได้รับมาตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ลืม
คือว่าช่วยเลือกความแล้วก็จัดการมันสักที
นั่นสินะถ้าอย่างนั้นจะปลดปล่อยพลังเลยนะล้อไปซะดังแน่เดี๋ยวสิอ่ะน่ากลัวอ๋อใกล้ใกล้ใกล้ไปมันน่ากลัวจังเลย
ทำบ้าอะไรของหมอนั่นวะเนี่ย
มีสเปรย์ไล่แมลงอยู่นะนี่แน่
ฮ่าใครยังช่วยหน่อยทำได้ดีมากเลยเจล
เห็นหรือยังล่ะพลังที่สุดยอดของฉันน่ะ